ดูสิจ้าดูสิจ้า
เป็นครับ พอเห็ดปลวกครับพี่น้องมั้ง มากันสี่คนนะครับ เนี่ย น้องกำลังถ่ายคลิป พี่น้อง หัวเห็ดปลวกเนี่ยนะคนนะ คนนะครับพี่น้อง
แม่แม่เอาสองดอกนี่ก็ได้ไหมผมเนาะ
เออ
หักไผ่
ของแท้ของแท้ ฝุ่นออกเงาฝุ่นเลยครับ งามครับ
สวยมาก
อยู่อยู่ในดินครับ
บีบีดินออกดีเลยอะไรแม่
บ้างฝ่าดอกเห็ดหัก กำลังงามเลย มื้อเช้ามันอยู่ในดินอยู่ได้ไอ้ไม่เคลียร์มันอยู่ได้ไ่เห็น
อืม
นี่เป็นว่าเห็ดตัวนั้น ได้ลูก ตัวปวน ตัวปวนมันเก็บเห็ดสวย
ไม่ไหว อย่างนี้
ดอกเห็ด อืม
อันนี้เห็ดคนดันกันโดด
อืมอันยังไงเป็น
ใจเย็น
อันเอิ้นเอิ้นเอิ้นมาเบิ่งเห็ดจังได๋เรียนตำเบิ่งกันวะเหยียบไป
ๆยังสั่นแหละ
เอาฉันเห็นเห็ดข้างคน
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
งั้นงั้น
อืม
ฉันบ่เล่งที่ดอกหน่อยฉันเล่งดอกนี้
อืม ฉันเจอแล้วมั้ย ดอกงามเนาะ
อืมก็ตั้งแต่
อืม เงินสบายวันที่ขึ้นอีกแล้วนะเป็นบ้านมาดอก แต่เราไม่พวน เห็นปะ เห็นได้ เออเห็นได้ไหม
นี่มาเนี่ย เก็บขึ้นใช้ได้
อืม
นี่เนี่ยแม่
นี่ขาหนึ่ง
แม่จ๋า นี่งัดหน่อย โอ้โอ้โอ้นั่นตัว ลาไปลูก เดี๋ยวจะได้กินแมววัดดิ
อันนี้ก็อยากซอย อยากซอยเก็บเนาะ เงือดไหลสองโมงก็สิเก็บมันสองโมงเลย
นี่จ้ะ
อืม
มือไงเลยครับเนาะ ค่อยๆแก้วนะ ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะจ๊ะ
ทำหางแมว จะได้เอาหางมาใส่ขาคน ชุดแรกถือว่าแปลงไงดิเนี่ย
อืม
ใส่ได้เลย
เสร็จจ้ะ
เห็นได้เนี่ย นี่
ไม่เห็นเลยเด็ดดูเลย
เห็นดิ เห็นได้น่ะ
อ๋อมันสิบ่มีในดินอยู่ติ
นี่เห็ด
นี่นี่นี่หัวเห็ดเงียบอยู่แม่
เห็ดขึ้นมาเหมือนดอก แต่แค่เฮาพ่นเอาเป็นเดียว
เจ้า
ได้ครับ ตัวถ้าเห็ดน้อยแม่ฉันงัดได้อยู่ เห็ดเยอะแม่ฉันงัดไม่เป็นเลย <laughs> ตื่นเต้น ช่วยช่วยแม่หน่อยจ้า
อย่ามาพูดแบบนี้นะ
ความดันขึ้นแล้ว
โอ้ สวยงามจ้ะ
พอนะออกไปพุ่นพี่น้อง
ดอกงาม
เออสีนี้เว้ย
ดอกนี้มันหยาบ
จะหักไปเลยเหรอ
เห็ดได้เนี่ย มึงครับเนี่ยแป้งนี่ได้ประมาณนี้ครับ ตัวบวนมาอีกแล้ว โอ้ย